สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามน้องส้มโค้งสุดท้าย น้องส้มให้มาแล้วสองตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะว่าน้องส้มเพิ่นได้เลขตัวใดไปเลยค่ะ ฝนตกพี่น้องบ้านแมงดา ตกขางตกแหน่พี่น้องตกจนบ่แนมหักแนมฟ้าแนมฝนบ่เห็นเลยพี่น้อง ตกแบบสุดยอดตกพี่น้อง ไปบ่เป็นมาบ่เป็นเลยพี่น้อง เมิดฟ้าฝนเงาฝนพี่น้องเอ้ยฝนเนี่ยเพิ่งจะหยุดตกพี่น้องตกบางแห้งๆไปใส่มาใส่บ่ได้พี่น้องช่วงนี้นะฝนพี่น้องเอ้ย พอพอฝนจะหยุดตกหน่อยหนึ่งพี่น้องก็มีไก่มีเป็ดจะออกมาหากินแบบนี้พี่น้องบ้านแมงดาจะเป็นแบบนี้พี่น้อง เด้อพี่น้องวิธีนี่ ไก่เป็ดเขาเพิ่นจะเลี้ยงปล่อยเด้อพี่น้องเด้อบ้านแมงดา มันก็จะเลี้ยงกันแบบนี้ ออกหน้าพี่น้องนี่ <coughs> ญาติพี่น้องแมงดาเพิ่นเพิ่นก็พากันมาเมาโลกาพี่น้องเมาโลกาดำนานี่พี่น้องนี่จะได้แมงดาซุ่มเบิ่งพุ่นน่ะน้องส้ม น้องส้มน้องเอมพี่น้องน้องท้าน้องทรายอยู่นะเอาน้องม่อนน้องหยังเต็มอยู่นี่เบิดพี่น้องนะ เห็นว่าพี่น้องนี่พากันลกไหม เขาเจ้าเมาพี่น้องเมาบนนี้นี่ พากันเมาโลกาพี่น้องพุ่นนะ บรรยากาศเช้าๆพี่น้องพูนหมาแมวนากำลังเริ่มนะพี่น้องเด้อกำลังเริ่มเริ่มลงมือพี่น้องตอนนี้ กำลังเริ่มลงมือ บรรยากาศเสียดายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแมงดาขาบดีคำขาดีก็สิลงไปลุยน้ำเพลินพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบรรยากาศแบบเคยดำนาแบบนี้นะพี่น้องแมงดาเคยเห็นแบบนี้พี่น้อง คิดถึงสมัยตอนที่เจ้าของเห็ดใดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ยอมพี่น้องเอ้ยแค่ยางลำพังยางก็ต้องได้ใส่ใหม่พี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นเห็นแล้วสะอ้อนเพิ่นพี่น้องบรรยากาศ พากันเพิ่นพากันเมาโลกาแล้วก็เมาดำหน้าพี่น้องเพิ่นให้เมาหมดเลยนี่หน้าเพิ่นมีไห้เดียวพี่น้องที่ที่ที่เฮาเห็นเลยพี่น้องนี่ ดำมือเดียวกันแล้วพี่น้องถ้าหลายๆคนซอยกันเนี่ยดำมือเดียวกันแล้ว บรรยากาศมัน ลมเย็นเย็นพี่น้องเห็นบ่มีแดดได้หมดนี่ บ่มีแดดได้พี่น้องมื้อนี้บ่มีแดดเลยบรรยากาศพี่น้องเลย ฮอดพี่น้องเนาะพุ่นนะ เพิ่นเป็นหน้าตีนบ้านนะพี่น้องรถก็เลยแล่นไปแล่นมาอืม ลอกง่ายอยู่นะกา เออลอกง่ายอยู่ให้มัดเท่าไดนี่หรือเมาบ่ เออนึกว่าให้เป็นมัด เออเพิ่นเมาบนนี้เลยทั้งเมาทั้งดำนาทั้งโลกาบ่ จักหมื่น สี่หมื่นห้า <laughs> สี่หมื่นห้าคาโต้บ่ เพิ่นจ้างเบิดนี้เบิดหกเจ็ดพันพี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศในเจ้าของนาเพิ่นพี่น้อง อืม วันนี้มาตามน้องส้มพี่น้องตามน้องส้มโค้งสุดท้ายพี่น้องน้องส้มไปไสมาลูก
แต่ลูกกะ
จะโลกาเพียงดำหน้าเลยนะ
เออ
หรือหรือไปโลการับจ้าง
เป็นลูกกะแล้วจ้า
เออไปโลการับจ้างเพื่อนให้เพื่อนให้มาเท่าไรลูก
เห็นเมา
เออเห็ดเมา โอ้จะคนไปเห็ดลูกจะคน
จักบ่ฮู้
อืมบ่ได้นับแม่นบ่ไปกันบักหลายคนแม่นบ่ลูกอืมพี่น้องมาตามหาน้องส้มมาเช้านี่เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเพิ่นไปโลกาพี่น้องเพิ่นไปโลกา แม่น้องดาก็ไปพ้อเพิ่นอยู่พูนพี่น้องพ้อเพิ่นอยู่ทุ่งนาพู้นพี่น้องแม่น้องดาก็เลยถ่ายเพิ่นพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายเพิ่นอยู่พู้นแหละแม่น้องดาก็ถ่ายถ่ายตอนน้องส้มโลกาอยู่เด้อพี่น้อง วันนี้มาว่าแต่ว่ายังบ่ทันได้สัมภาษณ์หยังกันนะพี่น้องวันนี้มาเห็นเพิ่นอยู่พี่เพิ่นเขามากินข้าวพี่น้องแม่น้องดาก็เลยได้มีโอกาสสัมภาษณ์น้องส้มพี่น้องเพราะว่าตอนไปนั่นเพิ่นกำลังโลกาอยู่แม่น้องดาก็เลยบ่อยากไป อัน เขาเรียกหยังล่ะเพิ่นบ่อยากไปให้ บ่อยากไปวุ่นวายเพิ่นนะพี่น้องอยากให้เพิ่นเฮ็ดงานเต็มที่นะพี่น้อง อ้าวบัดนี้ มาตามโค้งสุดท้ายน้องส้มเลย น้องส้มมีเลขไปงวดนี้
นี่
มีแล้วบ่ ตัวใดงวดนี้
จนมันโตเอง
หางวดในตัวใดลูกวันที่หนึ่งหนึ่งกรกฎาคมหกแปดนี่สิให้สิให้เลขตัวใด เอฟ ซี ลูก
หนึ่งสอง
หนึ่งสองตัวเดียวนี่บ่
อืม
เออ เลขของน้องส้มตัวเดียวหางเดียวพี่น้องกลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งสองสองหนึ่งพี่น้อง กลับเอาโลดพี่น้อง เลขมันบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะน้องน้องส้ม น้องส้มก็เป็นคนเว้าน้อยๆพี่น้องเอ้ย น้องส้มวางงวดนี้เอาซื้อเอาไปเลยน้องส้มวางงวดนี้ เอาสรุปเลขของน้องส้มนะคะเลขของน้องส้มตามโค้งสุดท้ายหนึ่งกรกฎาคมหกแปดน้องส้มให้มาลอง เอาว่าบ่สิว่าบ่ได้เป็น ขอโทษขออภัยแล้วพี่น้องแม่ของดาก็บอกไปตามเขาแล้วพี่น้องน้องส้มให้แล้วหนึ่งสองสองหนึ่งพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่ให้แนวทางแล้วก็ขอบคุณน้องส้มหลายๆที่ น้องส้มให้มาแล้วพี่น้องหางเดียวตัวเดียวหางเดียวพี่น้องหนึ่งสองสองหนึ่งพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยพี่น้องหนึ่งกรกฎาคมหกแปด แม่น้องดากับน้องส้มก็เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดากับน้องส้มก็ เพิ่นต้องสมเพิ่นฝันแบบใดเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นก็มาบอกตามเพิ่นที่เพิ่นเข้าใจพี่น้อง เมื่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งบ่แน่อาจจะเป็นสามตัว สองตัวท้ายหรืออาจจะเป็น สองตัวหน้าสามตัวหน้าแบบนี้นะพี่น้องที่มาชมบรรยากาศพี่น้องบ้านแม่วังดาฝนตกพี่น้องน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ยพี่น้ำ น้ำขึ้นพี่แล้วพี่น้องฝนตก เมื่อวานฝนตกบางแห้งหนึ่งพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ฝนตก ฝั่งนี้ก็น้ำเต็มฝั่งพี่น้อง น้ำเต็มฝั่งพี่น้อง ช่วงนี้ก็ของกินหลายพี่น้องบ้านแม่วังดาทั้งเห็ดมีทั้งเห็ดทั้ง จี้โปมทั้งจิ้งหรีดพี่น้องเอ้ย ดูน้ำพี่น้องน้ำขึ้นบักหลายหนึ่งพี่น้อง น่ะหน่อไม้ หน่อไม้กำลังหลายพี่น้องผมบ้านแม่วังดาหน่อไม้กำลังขึ้นหลาย บรรยากาศพี่น้อง นี่คือบรรยากาศพี่น้องนี่ โอ้ พูนพี่น้องที่ที่พี่น้องแนมเห็นไปพูนพี่น้องผู้ ตรงริมฝั่งต้องเห็นต้นตาลบ่พี่น้องผู้เดี๋ยวต้นตาลบ่ ทีแม่ทีแม่น้องดาพี่น้องแม่น้องดามีเงินแม่น้องดาก็อยากไปปลูกทีไว้ตรงนั้นอยู่ฝั่งนั้นพี่น้องพี่น้องผู้เดี๋ยวแม่น้องดาสิซูมให้เบิ่งพี่น้องผู้นะ ถ้ามีเงินแต่ว่าพูดถึงถ้าว่ามีเงินพูนพูนอยู่ต้นตาลพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นต้นตาลบ่ เห็นบ่ต้นตาลนะพี่น้องผู้ ตรงนั้นมีกอไผ่ แมงดามีเงินแมงดาอยากปลูกบ้านไว้ริมต้นไม้ต้นต้นนะพี่น้องนะริมนั่นเลย ดินแม่น้องดานะดิน เป็นสวนพี่น้องปลูกผักปลูก พริกมาปลูกผักยังไว้ตรงนั้นพี่น้องนะ แต่ว่าหน้าฝนนี่มันจะขึ้นหลายพี่น้องนี่ หน้ามันนี่พี่น้อง เมื่อวานซื้อนี่เขาเจ้าก็มามาตึกสะดุ้งพี่น้องมาใส่มองใส่ยังโอ้ย ปลาหลายพี่น้องเลย นี่คือบรรยากาศพี่น้องนี่ อากาศอากาศ ทางฝั่งนี่ก็จะเป็นวัดพี่น้องคือพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้อง ทางวังนี่ก็เป็นวัดใหญ่เป็นพระใหญ่พี่น้อง บรรยากาศ เงียบสงบค่ะพี่น้องเงียบคักเลยพี่น้องเลย สุดลูกหูลูกตาพี่น้องพุ่นนะ โอ้สุดลูกหูลูกตาปูนปูน บรรยากาศนี่พี่น้องมันจะเสียงนกเสียงหยังบรรยากาศดี ฝนเพิ่งจะหยุดตกพี่น้องเอ้ย